ออกห้างดาวน์ 200,000 มือ 2 เราให้ไปเลย ฟรีดาวน์วันนี้เราพามาดู Isuzu Dmax Hi-lander 4 ประตูเกียร์ออโต้ 3.0M ปี 2023 คันนี้ได้ไฟหน้าแบบ bi-beam LED โปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้ นี่จุดเด่น ไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวนะคะ จะกระพริบแบบนี้แล้วดูคลาสสิกมาก ๆ เลย คันนี้ได้เป็นแม็กขอบ 18 สีเทาปัดเงาแบบนี้เลย ยางเป็นยางปี 23 แบบว่าไม่ได้ใช้งานเลยเพราะเป็นรถทดลองขับสำหรับดีไซน์ด้านท้ายคันนี้นะคะ ไฟท้ายไฟถอยตัวนี้จะเป็น LED ทั้งหมด มีสัญลักษณ์ตัว M แบบนี้มาให้ เซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 4 จุด บอกเลยรับประกันคันนี้เดิม 100% เพราะเป็นรถทดลองขับจากศูนย์ป้ายแดง มาดูความสวยของภายในคันนี้กันค่ะ คือทุกอย่างเหมือนป้ายแดง พลาสติกหุ้มเบาะพลาสติกหลังคาอยู่ครบ อยากรู้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันต่อค่ะ คันนี้ออกห้างเกือบ1.2 ล้านมือ 2 เราขายเพียงแค่ 879,000 บาท ใครสนใจติดต่อได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้